แต่ว่าก่อนอื่นที่จะมาแต่งที่ไทยนะคะเซฟแพนนะคะ
ค่ะ อ่ะ
หาหาก่อน
สวัสดีค่ะเซฟค่ะ
สวัสดีค่ะ กิ๊กค่ะ
ค่ะวันนี้เราสองคนนะคะแต่งกายสุภาพเรียบร้อยแบบนี้นะคะ
สุภาพเรียบร้อยเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ที่
และใน <laughs> โรงแรม Mandarin Oriental ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะและในวันนี้เนี่ยเราต้องขออนุญาตบอกทุกคนก่อนนะคะว่าเราสองคนเนี่ยแอบตามพี่ๆทีม As Your Mind นะคะมาตาม
ใช่ค่ะ
โรงแรมต่างๆนะคะเพื่อที่อยากจะได้ให้ทุกๆคนเนี่ยเห็นอีกในมุมนึงของโรงแรมเนี้ยว่า
อือฮึ
ในโรงแรมเนี้ยมันมีโซนในงานต่างๆเนี่ยใช่ยังไงบ้างนะคะ
การจัดงานแต่ง ยังไงบ้าง ใช่เพราะฉะนั้น
ที่เราเลือกโรงแรมเนี้ยมาโรงแรมแรกนะคะเพราะว่าโรงแรมเนี้ยมันเป็นโรงแรมที่ดังใช่ไหมคะกิ๊ก
คือมีชื่อเสียงแหละและอีกอย่างหนึ่งก็คือที่สำคัญเป็นหนึ่งในโรงแรมที่เก่าแก่ที่สุดของประเทศไทยนะคะจริงๆแล้วโรงแรมเนี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็มีคู่บ่าวสาวหลายคู่ที่เลือกตัดสินใจที่จะมาแต่งงานที่โรงแรมนี้
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นไฮโซคนดังต่างๆ
ค่ะ
เซเลบริตี้นะคะแม้แต่นักแสดงล่าสุดงานแต่งของคุณ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ คุณพุทธกับคุณจุ๋ยใช่
ชายก็มาแต่งที่นี่
ค่ะ ก็เดี๋ยวยังไงวันนี้เราสองคนจะขออนุญาตพาทุกคนนะคะไปดูตามโซนต่างๆของในที่โรงแรมนี้เนาะว่ามีการจัดตกแต่งหรือว่าสามารถที่จะดัดแปลงเป็นยังไงได้บ้างนะคะแล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันดีกว่าค่ะไปเลยค่ะ
อะไรบ้าง แต่เราก็ไม่ค่อยรู้อะไรเนาะต้องไปถาม
ใช่ต้องถามคนรู้อะเนาะ
คนข้างบน คือเราจะเจอพี่เขาใช่ไหมข้างบนอืม
ใช่ค่ะ เราเจอแล้วเราเจอเหยื่อตอนนี้นะคะแล้วเราก็อยู่กับพี่ปุ๊กแล้วนะคะพี่ปุ๊กเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งในทีม As Your Mind เนอะในส่วนของข้างบนนี้เนี่ยเราต้องขออนุญาตถามรายละเอียดจากพี่ปุ๊กเพราะว่าพี่ปุ๊กเนี่ยอาจจะรู้รายละเอียดได้มากกว่าเราสองคนเนาะ
แน่นอนอยู่แล้ว
โอเคค่ะ
เพราะว่าเรานี่คือไม่รู้เรื่องเลย
<laughs> แล้วคือในส่วนตรงนี้มันคือห้องอะไรเอ่ยพี่ปุ๊ก
ค่ะ เดี๋ยวตรงเนี้ยเดี๋ยวเราจะพาไปดูห้อง
จ้ะ
The Royal Ballroom ของที่นี่นะคะแต่ว่าจุดแรกที่เราจะเห็นเนี่ยมันคือมันถือว่าเป็นไฮไลท์นะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าตรงเนี้ยคือถ้ามองเห็น
อืม
chandelier เนี้ยรู้เลยว่าเป็นที่นี่
ค่ะ อ๋อ
ใช
ถือค่ล้ายๆว่าเป็น signature เนาะ
ใช่ แล้วก็ตรงจุดเนี้ยก็คือสามารถวางจุดถ่ายภาพไว้ตรงนี้ได้
ค่ะ อ่าโอเคค่ะ
ใช่ เดี๋ยวเรากำลังจะเข้าไปห้อง The Royal Ballroom ของที่นี่นะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปห้องนู้นนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราแวะที่ห้อง Embassy แบบ
นี่ Embassy Room ว้
ใช่
Embassy Room
ห้องเนี้ยจริงๆก็จัดงานได้อีกห้องนะ
าว
แขกสักแบบห้าสิบคนอะไรเงี้ยได้
อืม
จะเป็นใช่ได้เหมือนกันอืมไปงานเช้าก็ได้
เช้าเหรอคะหรือว่า อ๋อเป็นงานเช้าได้เหมือนกัน
หรือบางคนอาจจะมีแบบมีนะที่แบบว่าสวมแหวนแค่สวมแหวนเฉยๆตอนบ่าย
ค่ะ อา
แล้วตอนเย็นอาจจะเลี้ยงที่
ค่ะ
ballroom อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ่า ก็ใช้ห้องนี้แล้วก็ต่อเนื่อง
จริงๆแล้วที่เนี่ยคือมีความสวยในตัวโครงสร้างของมันเองอยู่แล้ว คือสมมุติเวลาเราอยากจะจัดงานเนี่ยก็สามารถจัดได้นิดหน่อย
แต่งนิดหน่อยคือ
ตกแต่งนิดหน่อย
ใช่ก็คือสวยเพิ่มมากกว่าเดิมโอเคค่ะเดี๋ยวเราเดินไปดูห้องถัดไปกันดีกว่าค่ะ
สวยเลย ค่ะห้องต่อไปเป็นห้องอะไรคะ
ห้อง The Royal Ballroom ค่ะ แต่ก่อนจะเข้าไปห้องเนี้ย
อืม
ตรงเนี้ยที่เรายืนอยู่เนี่ย จริงๆมันเป็นทางเดินที่ค่อนข้างยาวเหมือนกันนะ
ค่ะ อา
ตรงเนี้ยเราสามารถทำเป็นอุโมงค์ดอกไม้ก็ได้
อา
ทำตกแต่งเป็นแกลเลอรี่ก็ได้ นี้เราก็เดินมาถึงทางเข้าห้อง The Royal Ballroom นะคะก่อนเราจะเข้าห้องเนี่ยบริเวณตรงเนี้ยก็คือสามารถตั้งเป็นโต๊ะลงทะเบียนได้
ค่ะ อื ม
ถ้าถ้าเราเอาซุ้มถ่ายภาพไปข้างนอกเนาะก็คือแขกถ่ายภาพเสร็จก็เดินมาลงทะเบียนด้านใน
อืม
ได้อีกในกรณีว่าอยากจะตั้งซุ้มถ่ายภาพ อยู่บริเวณใกล้ๆห้อง
จ้ะ
อ่าก็สามารถตั้งตรงนี้ได้เลย
ก็คือหมายความว่าถ้าเกิดไม่อยากตั้งตรงนู้นตรง chandelier ด้านนอกตรงนู้น่ก็สามารถที่จะมาจัดแต่งตรงนี้ก็ได้
ด้านนอกใช
เอาละค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในห้อง
ตอนนี้เราอยู่
Royal Ballroom แล้วนะคะ
ในห้อง คือไม่น่าเชื่อจริงๆว่าที่เนี่ยเป็นโรงแรมที่เก่าแก่เพราะว่าพอเข้ามาเรารู้สึกมันไม่ได้มันไม่ได้เก่าเลยนะมันจะแบบ
แต่จริงๆแล้วเขาก็จะมีภาพตรงนี้นะคะให้มองไปถึงตอนสมัยก่อนนะวิถีชีวิตสมัยก่อนอะไรเงี้ย
และที่นี่นะคะเมื่อกี้เราทราบมาจากพี่ปุ๊กเนี่ยก็ที่เนี่ยสามารถจุแขกได้ถึงแปดร้อยคนเลยค่ะเซฟ
ค่ะ โอ้เยอะมากเลยนะคะกิ
เยอะเยอะ
แล้วก็อันนี้ก็รู้อีกเหมือนกันว่าถ้าเกิดสมมติว่าจะจัดเป็นโต๊ะเนี่ยก็จะจัดได้ประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ โต๊ะเลยทีเดียวค่ะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าการตกแต่งของเราในวันนั้นด้วยว่าเราจะจัดงานออกมาในรูปแบบไหนเวทีเราใหญ่หรือเปล่าหรือว่าเราจะต้องมีทางเหมือนว่าใช
อืม แคทวอล์กเดิน่เปิดตัวยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าเกิดใครไม่รู้ว่าจะจัดงานไงก็แอดจูมานะคะ
ใช่ค่ะ <laughs> ขายของ
ต้องบอกพี่ปุ๊กก่อนว่าเราจะขออนุญาตไปไหนพี่ปุ๊กทำอะไรอะ
<laughs>
มาทำงานถ่ายรูปเล่นนะคะ
อ๋อไม่ใช่ค่ะเมื่อกี้เก็บภาพไปสำหรับทำแบบ
อ๋อโอ่เค
ให้กับคู่บ่าวสาวใช
พี่ปุ๊กเดี๋ยวหนูจะขออนุญาตลงไปเดินเล่นข้างล่างเลยได้ไหมคะ
อ๋อได้ค่ะแต่ว่าต้องเรียบร้อยนะคะเราอยู่ใน
ได้ค่ะ
โรงแรมที่เก่าแก่
หนูจะ คานเข่าไปเลย หนูจะไม่ทำอะไรให้เกิดความเสียหายเดี๋ยวเจอกัน
แล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะพี่ปุ๊กโอเคไปก่อนค่ะ
โอเคค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ห้อง
เอาละค่ะ
Business Service Center คือก่อนที่เราจะลงไป
ได้ค่ะ ลงไปข้างล่างเนี่ยพอดีตาเนี่ยมันแวบเข้ามาเห็นว่ามันมีห้องนี้ซึ่งโดยบรรยากาศมันสวย
เห็น คือตรงไหนที่มุมถ่ายรูปสวยล่ะเราก็จะดันด้นไปแล้วก็เราจะสายตาไวเสมอเพราะว่าคุณคนนี้นะคะเขาจะค่อนข้างชอบถ่ายรูปมาก
ใช่ค่ะ ช่วงในระหว่างห้องตรงนี้นะมันส่วนมากเนี่ยจะใช้เป็นเหมือนกับว่ามารับตัวเจ้าสาวเนาะอย่างที่พูดไปตอนแรกว่าห้อง
อืม
Embassy ตรงนู้นนะก็สามารถที่จะแบบว่าไปรับตัวเจ้าสาวได้ใช่ไหมตรงนี้ก็จะเป็นอีกในส่วนหนึ่งเหมือนกัน
ทั้งวันจริงหรือวันพรี wedding เนี่ยก็สามารถที่จะมาถ่ายรูปตรงนี้ได้
ใช่ค่ะ โอ้สวยมาก
สวยมาก
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะทุกคนเราก็อยู่ที่ห้อง Auto เรานะคะใช่ค่ะ
อือหือ ใช่ไม่น่าเชื่อเลยนะเซฟว่าที่เนี่ยเป็นอาคารที่มีอายุมากกว่าหนึ่งร้อยปีแล้วด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะดูด้วยจากแบบการที่เขาแบบ renovate มาใหม่เนี่ยมันไม่เหมือนเลยที่จะมาแบบร้อยปีแล้วอะ
คือทุกอย่าง ทุกอย่างดูใหม่หมดแล้วก็แบบน่ารักมากคือถ้าเกิดเป็นผู้หญิงอะทุกคนต้องแบบสักครั้งหนึ่งในชีวิตเราต้องอยากจะมาแต่งงานที่นี่
ค่ะ ใช่อันนี้ก็อันนี้ก็คิดเหมือนกันนะว่าเอ้ยถ้าอยากแต่งงานก็ตรงเนี้ยสวยมากเลยนึกภาพเราดิแบบว่าเดินขึ้นบันได
แหม
แล้วก็เดินลงมายืนถ่ายรูปตรงนี้มันจะสวยมากเลย
คือยังไงก็ตามไม่ว่าใครคือถ้ามาอยู่ที่เนี่ยจะสวย
ค่ะจะสวย
ดูเป็นเจ้าหญิงอะ
ไม่แต่จริงๆแล้วเราคือเราสวยด้วย
ใช่ประเด็นมันก็อยู่ที่ตรงนั้นแหละเดี๋ยวเรา
ค่ะเพราะคือเรายิ่งสวยสถานที่ยิ่งสวยโอ้โห
เหมาะเจาะแต่ว่าก่อนอื่นที่จะมาแต่งที่ไทยนะคะเซฟแพลนนะคะ
ค่ะ อ่ะ
หาหาก่อน แล้วตรงนี้จะเป็นส่วนสำหรับที่ลูกค้าเท่านั้นนะคะนี่ก็จะเขียนไว้ไหนเซฟแปลสิคะ
ค่ะ Royal Suite and Ambassador Suite Only นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วถึงวันงานเนี่ยเป็นไงเอ่ย
ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเจ้าสาวเขาจะเปิดตัวลงมาจากบันไดซึ่งแบบ ด้วยความที่ชุดอะเนาะชุดก็เป็นแบบ
มันสวยมันกรุยกราย
กุยกรายหรือจริงๆเป็นชุดไทย
เออก็สวยไปอีกแบบนึง
ก็ได้นะ
แล้วก็ตรงเนี้ยเนี่ย กิ๊กทายว่าตรงเนี้ยรองรับคนได้กี่คน ลองทายดูค่ะ
คือจริงๆก็น่าจะประมาณร้อยคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆแล้วตรงนี้นะคะ ห้องออโต้เราเนี่ยนะคะ รับแขกได้จำนวน สองร้อย ท่านเลยนะคะ
อ๋อ
ก็ถือว่ารองรับคนได้เยอะพอสมควรเลยนะคะสำหรับในห้องนี้เนาะ
อือหือ อืมแล้วก็ตรงนี้ใช่ไหมคะเซฟที่ส่วนใหญ่เขาจะเหมือนเซตเป็นเวทีนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ ก็คือเหมือนกับว่าเจ้าบ่าวเนี่ยขึ้นไปรับตัวเจ้าสาวจากข้างบนลงมาใช่ไหมคะ ลงบันไดมาแล้วก็
เปิดตัวมาปุ๊บ
ขึ้นเวทีจากตรงนี้ไปเลย
กุยกราย
เพราะว่าในตรงส่วนนี้เนี่ยมันจะเป็นแสง daylight ค่ะกิ๊ก
อือหือ
ซึ่งจะทำให้แบบว่ามันแสงมันจะสวยใช่
ถ่ายรูปสวย ลงพอดีแต่ว่าตอนนี้พวกเราก็ต้องสวยมาก
ใช่ตอนนี้เราต้องสวยมากแน่ๆนะ
จริงๆห้องเนี้ยก็ไม่ได้จัดเฉพาะพิธีเช้าหรือเลี้ยงนู่นนี่นั่นอย่างเดียวนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
คืองานเย็นถ้าเกิดว่าคู่บ่าวสาวแบบแขกไม่ได้เยอะมากไม่ได้อยากจะย้ายห้องไปห้องบอลลูมหรืออะไรเงี้ย
ค่ะ ก็สามารถที่จะจัดตรงนี้ได้
ก็จัดที่นี่ได้
เอาละค่ะกิ๊กตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่หน้าห้องคุณอังคณาสตาดี้แล้วค่ะ ห้องนี้เป็นไงบ้างเอ่ยกิ๊ก
เดี๋ยวเราลองเปิดเข้าไปดู
ได้ค่ะ
นะยังไม่เห็นเหมือนกัน
โอ
อ่า
้
ห้องเนี้ยเซฟมันจะเหมาะกับพิธีการที่ค่อนข้างจะเป็น private แล้วก็ส่วนตัวนิดนึงอะค่ะส่วนใหญ่เขาก็จะมาจดทะเบียนสมรสกันที่นี่
อืม
แต่ว่าที่นี่เขามีประวัติศาสตร์มากมายเลยนะ
ใช่ค่ะ
คือเราเดินผ่านเราก็จะเห็นรูปที่แบบบ่งบอกว่าที่นี่มีประวัติยาวนานมาก
อืม จริงๆมันแบบมันคือมันเก่าแก่อย่างร้อยกว่าปีอย่างที่ว่าเนาะ
อ่าตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่ห้อง
ค่ะ Regency ค่ะ
ที่นี่นะคะเป็นสถานที่สำหรับจัดงานหลังจากพิธีเช้าเสร็จเราก็จะมีเลี้ยงรับรองแขกในช่วงแบบกลางวันอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเซฟ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ และในห้องตรงส่วนนี้นะคะที่เราเห็นนะคะ สามารถจัดโต๊ะได้ถึง ห้า โต๊ะนะคะ และส่วนด้านในห้อง Regency Room เนี่ยสามารถจัดโต๊ะได้อีก หก โต๊ะค่ะ รวมแล้วก็เป็น
อืม
สิบเอ็ด โต๊ะเนาะ
ซึ่งก็สามารถรองรับแขกจากห้องเมื่อเช้าเนี่ยได้ต่อได้เลยหรือจริงๆถ้าเกิดว่าคู่บ่าวสาวเนี่ยพิธีการไม่ได้แขกเยอะขนาดนั้นอาจจะมีความเป็นส่วนตัวหน่อยอะไรเงี้ยจริงๆจัดในห้องนี้ก็ได้กว่าหกสิบคนเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ อืม อืม ใช่ค่ะ
อ่าแล้วตอนนี้นะคะเราก็ออกมาในส่วนของบริเวณสวน ซึ่งบริเวณนี้จะเป็นที่สำหรับที่คู่บ่าวสาวเนี่ยจะใช้จัดงานพิธีช่วงเช้า
ค่ะ อืม ใช่ แบบว่าแห่ขันหมาก
แห่ขันหมากแห่ขบวนขันหมากมา
ใช่ค่ะ
เจ้าบ่าวเนี่ยสามารถเลือกได้นะคะ ว่าอยากจะเปิดตัวทางเรือก็คือนั่งเรือ่แห่ขันหมากขึ้นมา
ใช คือว่าที่โรงแรม Mandarin Oriental เนี่ยก็จะมีบริการเรือข้ามฟากใช่ค่ะ
เรือบริการ
แต่ว่าทุกคนอาจจะงงอ้าวแล้วต้องหอบของอะไรไปด้วยเหรอ
หอบของขึ้นเรือด้วยเหรอไม่
ไม่ใช่นะคะ ของขันหมากเนี่ยเราก็จะไว้ฝั่งนี้นี่แหละ ก็คือถ้าขึ้นเรือเนี่ยก็ไปแต่ตัวนะคะก็เพื่อความปลอดภัยด้วยของตัวเจ้าบ่าวแล้วก็แขกด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ไว้ข้างบนได้ใช่ ใช่ ก็คือถ้าสมมติว่าเจ้าบ่าวแห่ขันหมากมาทางเส้นนี้นะคะเจ้าสาวก็สามารถยืนรอแอบดูอยู่ข้างบนได้
ค่ะ
เพราะว่าเราก็อยากเห็นว่า เอ๊ะ หน้าเจ้าบ่าวเราจะเป็นยังไงนะ
<laughs> จะหลอกเหมือนวันก่อนหรือเปล่า
ก็เหมือนสมัยก่อนที่แบบว่าเราดูในในละครพีเรียดเงี้ย ที่เจ้าสาวเขาจะเปิดหน้าต่างบนบ้านแอบมองเอ๊ะใช่คนนั้นหรือเปล่านะ
ใช่ แอบมองว่าเอ๊ะมาหรือยัง
เมื่อคืนไม่ใช่คนนี้นี่ อ๋อไม่ใช่ ไปเถอะ
เรื่องนี้ของเรื่องใครเรื่องมันนะไปดีกว่า
เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะต้องนั่งเรือข้ามไปตรงนู้นใช่ไหม
ค่ะ ใช่แล้ว อันนี้เดี๋ยวมันจะเป็นทางที่แบบไปขึ้นเรืออะไรเงี้ย
แต่ว่า แต่เราไม่ได้ซื้อตั๋วไว้นะเซฟ
เดี๋ยวไปขอขอเขานั่งฟรีเอาเลยค่ะ
พี่ปูคะมาทำอะไรตรงนี้
พี่ปุ๊กยินทำอะไรอยู่คะ
อ๋อ มารอพี่ที่ท่าน้ำค่ะ
อ๋อ
อ๋อ เดี๋ยวมา
มุกนี้เล่นทุกโรงแรม
รอเรือ
ค่ะ
ข้ามไปฝั่งนู้นไปศาลาริมน้ำ
รอเรือรอเรือ แล้วถ้าเป็นรอลิงอะคะกิ๊ก
ใช่รอเรือ
รอลิงก็ไม่ต้องกระดกลิ้นค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามารอเรืออ่าไปศาลาริมน้ำกันอยู่ฝั่งนู้น
อ่า จ้ะแล้วอันนี้หนูขอแอบถามนิดนึงว่าถ้าสมมติว่าอยากไปเที่ยวตรงนู้นนะ
อ๋อได้นะคือทางโรงแรมเขาก็มีเรือไว้บริการสำหรับแขกที่แบบว่าเสร็จงานเช้าแล้วรองานเลี้ยงตอนเย็นไม่รู้จะไปไหน
อ๋อ ค่ะ
ทางโรงแรมก็มีแบบจัดเรือพาไปที่ไอคอนสยามได้
ว้าวถ้างั้นเดี๋ยวเราขอเนี้ยไปไอคอนสยามก่อนเลยนะคะ
ใช่ อ๋ออ๋อโอ้
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เรือมาแล้วไปเร็วค่ะ
ไป
อ่า
ว้า
นี่เราอยู่กันที่
ศาลาริมน้ำ
ศาลาริมน้ำ
ที่ศาลาริมน้ำเนี่ยก็คือรองรับแขกได้ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบท่าน
ค่ะ อืม
อื มตรงบริเวณนี้นะคะก็สามารถใช้เป็นเวทีพิธีการได้สามารถจัดพิธีการบนนี้ได้เลย
ก็คือต่อจากงานเช้านั้นแล้วก็มานี่ได้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะใช่หรือจริงๆก็จัดงานเช้าที่นี่แล้วก็เลี้ยงต่อที่นี่ก็ได้
อ๋อ
อะไร
แล้วแขกก็คือต้องนั่งเรือข้ามมา
อืม
ใช่ก็คือได้ทั้งสองแบบเลยนะก็คือจอดรถที่ฝั่งฝั่งนู้นแล้วนั่งเรือข้ามมา
ฝั่งโน้น
ค่ะ
กับฝั่งเนี้ยก็มีที่จอดรถเหมือนกัน
เดินทางได้ทั้งสองเส้นทางก็สะดวก
ใช่สะดวก
หรือจะว่ายน้ำข้ามมาก็ได้
อันนั้นอาจจะเปียกนิดนึง
อาจจะรู้สึกอยากออกกำลังกายจังเลย
ในส่วนนี้นะคะถ้าแขกเราไม่เยอะมากก็สามารถจัดโซนเนี้ยเป็นโซน Coffee Break ได้หรือถ้าแขกเราเยอะเราสามารถจัดโซนนี้เป็นโซนที่ไว้ให้แขกพักผ่อนแล้วก็ Coffee Break ก็อยู่ตรงระเบียงด้านนอกได้เหมือนกัน
ก็หลังจากที่เรานะ
อืม
เดินชมจนทั่วโรงแรม แล้วก็มีขึ้นเรือลงเรือ
ค่ะ อืม
โอ้โห
<chuckles>
ทุกอย่างขึ้นลิฟต์
พูดเลยว่าสารพัด
ซึ่งจริงๆโรงแรมที่เนี่ยก็ถือว่ากว้างขวาง
ใช
คือมี่หลายห้องให้คู่บ่าวสาวเนี่ยเลือกจัดงานแต่งเลย
อือฮึ ค่ะยังไงวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่ติดตามชมพวกเรามาจนจบคลิปเนอะแล้วก็ยังไงเนี่ยในสถานที่ต่อๆไปเนี่ยว่าเราจะไปที่ไหนกันก็อยากให้ทุกๆคนคอยติดตามนะคะ
ติดตาม
แล้วก็ให้กำลังใจเราสองคนด้วยเนอะนะคะ
ใช่
ถ้าเกิดว่าแบบทำผิดพลาดประการใดอะไรอย่างเงี้ยข้อมูลตกหล่นอะไรเงี้ยต้องขอโทษไว้ก่อนแล้วก็สามารถคอมเมนต์มาบอกเพิ่มเติมว่าให้เราอยากทำอย่างนี้
คอมเมนต์ไว้ได้ อืม
ดีไหมเพิ่มตรงนี้ดีหรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะคะ
หรือว่าอยาก ดูโรงแรมไหนแนะนำเรามาก็ได้นะ
ใช่
เอ่อ อยากจะ recommend เป็นพิเศษ หรือว่าจะคุณเจ้าของโรงแรมเอง
อา
เอ้ย มาโรงแรมเราสิ อะไรเงี้ย ก็ติดต่อมาได้ และที่สำคัญนะคะ
ใช่ค่ะ
ครั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณโรงแรม
ค่ะ ค่ะ Mandarin Oriental นะคะที่ให้พวกเรานะคะมาถ่ายทำกันในวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ใช่
ที่สำคัญพอๆกันมากๆเลยคืออะไรคะกิ๊ก
ขอบคุณบริษัท As Your Mind Wedding Planner นะคะ
<chuckles> ค่ะ
ที่ให้เรามาเรียกว่าวุ่นวายป่วนการทำงานนิดนึง
ใช่มันวุ่นวายแต่ว่าก็ถือว่าเป็นประสบการณ์สำหรับเราสองคนด้วยเนาะได้มาแบบว่าดูในส่วนต่างๆของในโรงแรมนะแบบเผื่อบางคนที่แบบว่าอยากจะจัดงานเนาะแต่ก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะโรงแรมเนี้ย
ใช่ อือหือ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือก
ใช่มันจะมีโซนยังไงบ้างมันจะสามารถตกแต่งได้ออกมาเป็นแบบไหนนะแบบว่าไม่มีเวลาที่จะมาดูเงี้ยเราก็อยากให้ทุกๆคนเนี่ยสามารถดูคลิปวิดีโอใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ได้ประโยชน์จากตรงนี้ อือหือ
โอเคแล้วยังไงวันนี้เราสองคนก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะสวัสดีค่ะค่ะยังไงก็ฝากกด subscribe
กดไลค์
กดแชร์
คลิปของเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ